คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranromradio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเราคืออาเซียนนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญผู้น่ารักทั้งสองนะครับ เดี๋ยวให้ lady แนะนำตัวก่อน Lady first
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มินนี่นะคะณสุพังค์สภาพพรค่ะ เป็นนักการทูตปฏิบัติการกองยุทธศาสตร์และความร่วมมืออาเซียนกรมอาเซียนค่ะ
ครับ แล้วก็
ครับผมผมอัดนะครับ
หนุ่มน้อย
นายวิชยภิบาลนะครับ นักการทูตปฏิบัติการกองยุทธศาสตร์และความร่วมมืออาเซียนกรมอาเซียนเหมือนกันครับ
ก็อยู่กองเดียวกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
น้องมินนี่กับน้องอัด
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ทั้งคู่เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เดบิวต์ไม่ใช่มาครั้งแรก
ไม่ใช่ไม่ใช
นะครับ
่
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะ ถึงคนนี้เนี่ย รอดูทุนอยู่ใช่ไหมอ่า
อ่า
เดี๋ยวจะเตรียมตัวแสดงความยินดี
<laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า ส่วนคนนี้ก็เข้ามากระทรวงมาสักพักแล้ว ตอนนี้มีนัก
ใช่ครับ
นักการทูตแรกเข้ารุ่นใหม่มาละ
ใช่ครับผมเข้ามาจะครบปีแล้วครับผม
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่แล้ว ฮะ
จะครบปีแล้วครับ
อ๋อจะครบปีได้ยินว่า
ใช่ครับ
ได้ยินว่าจะหกปี
จะหกปี
อ๋อ จะครบปีหนึ่งครับผม
อืม โอเค ก็คุ้นเคยกับรายการนี้ แล้วก็แฟนรายการถ้าเคยดูคลิปก่อนๆก็อาจจะเห็นน้องมินนี่ น้องอาจนะฮะมาเดี่ยวมาคู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย วันนี้สองคนนี้มาคุยให้ฟังเรื่องสำคัญมากๆนะฮะซึ่งถือว่าเป็นพัฒนาการล่าสุดในกรอบอาเซียนใหญ่นะที่หมายถึงรวมทั้งอาเซียนเลยนะเพื่อกำหนดทิศทางอนาคตของอาเซียนเลย
ใช่ค่ะ
นี่สองคนนี้ทำงานสำคัญนะเนี่ย อืม
ยิ่งใหญ่นิดหนึ่ง
ครับผมนะครับ
ใช่
แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องก็คือความเอ่อความคืบหน้าของการจัดทำวิสัยทัศน์อาเซียน สองพันสี่สิบห้า สองพันสี่สิบห้า นะครับ ก็คืออีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราวางแผนไว้แล้ว เรามีร่างจริงๆก็เป็นตัววิสัยทัศน์นะฮะเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนต่อไปอยู่นะฮะกำหนดรายละเอียดอยู่เดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคงต้องให้เล่าความเป็นมาเป็นไปนิดนึงก่อนดีไหมเท้าความน้องอาจจะเริ่มใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับก็
ครับผม
การประชุมนะครับ คณะทำงานระดับสูงว่าด้วยการจัดทำวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียนภายหลังปีคศสองพัน เอ่อ สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ครับ
ก็คือหรือว่าเรียกสั้นๆว่าการประชุม เอช แอล ที เอฟ เอ ซี วี นะครับ ก็คือครั้งที่แล้วที่ผมเคยมาออกก็คือเคยกล่าวประวัติที่มาอะไรกันมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็
ให้ย้อนกลับไปดูเอง โอเค
<laughs> เป็นการขายของครับ
โอ
จะ
เพิ่ม
เคโอเค
ได้ปั่นปั่นยอดวิวใช่
เรตติ้งเพิ่มเรตติ้งค่ะ
อ่าอ่า
ครับ ใช่ครับ ก็เป็นการประชุมที่ เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะจัดทำวิสัยทัศน์อาเซียน แล้วก็เอกสารประกอบนะครับ
อืม
ก็จากเทปที่แล้วก็คืออยู่ในระหว่างการจัดทำเอกสารประกอบนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าแผนยุทธศาสตร์นะครับของแต่ละเสานะครับ แผนยุทธศาสตร์หรือว่า strategic plan นะครับ ซึ่งการประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยครับจะเป็นการประชุมครั้งที่
อืม
สิบสี่ ซึ่งไทยนะครับได้เสนอเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนี้นะครับ
อืม โอเคเอชแอล
ใช่ครับ
ที เอฟ คือ High Level Task Force
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือคณะทำงานระดับสูง
ใช่ครับผม
ซึ่งประชุมมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่
ใช่ครับผม
นะครับ ก็พอจะนึกออกแล้ว พออัดพูดถึงอ่ะ คือเผอิญว่าเราก็จัดรายการต่อเนื่องกับหลายๆเรื่องเนาะ แต่ตอนที่เรามาจัดด้วยกันตอนนั้นเนี่ย
ใช่
อัดอธิบายได้ละเอียดมากว่า เอ่อ ขั้นตอนนะของการจัดทำวิสัยทัศน์ฉบับใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้างเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ที่เราจัดการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สิบสี่ เนี่ย ก็จะมีความคืบหน้ามาเล่าให้ฟัง
ใช่ครับความคืบหน้า
อืม
ซึ่งความคืบหน้าผมเก็บไว้เล่าตอนครึ่งท้ายของรายการดีกว่านะครับ
ได้ จะ
แต่จะเล่าไฮไลท์ของการจัดประชุมครั้งนี้ให้ฟังก่อนนะครับ
ครับผมอ่า
เพราะว่าทางกองเนี่ยครับแล้วก็กรมอาเซียนนะครับได้
อืม ครับ
ได้รับโอกาสในการที่จะช่วยจัดการประชุมครั้งนี้นะครับโดยมีผู้แทนแต่ละประเทศในอาเซียนนะครับ
อืม
ทั้ง สิบ ประเทศรวมถึงจากสำนักเลขาธิการอาเซียนหรือว่าอาเซียน
ครับ
Secretariat นะครับ แล้วก็มี
อืม
ติมอร์เลสเตค่ะ
ติมอร์เลสเตเป็น observer ครับ เป็นผู้สังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วยใช่
อ่ามาด้วยเนาะเพราะ
ใช่
ครับผม
จริงๆการกำหนดวิสัยทัศน์ในอนาคตอันยาวไกลนะ ยี่สิบ ปีเนี่ยเพราะว่าเรากำหนดแล้วเนอะว่าเป็นวิสัยทัศน์
<laughs>
ยี่สิบ ปีข้างหน้านะหลัง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จากที่สองศูนย์สองห้า
ใช
เสร็จสิ้นที่เรามีวิสัยทัศน์ปัจจุบัน
่
ฉบับใหม่ก็คือ สองศูนย์สี่ห้านะ
สองศูนย์สี่ห้า
เราพูดได้แล้ว ซึ่งแน่นอนภายใน สองศูนย์สี่ห้า ผมเชื่อเหลือเกินว่าติมอร์เลสเตจะเป็นสมาชิกอาเซียน สมาชิกครอบครัวอาเซียนของเราเนี่ยแน่ๆนะฮะ แต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อนั้นนะ
ใช่
ใช่
ฮะเรายังไม่รู้แน่นอน
เมื่อไหร่เมื่อนั้น
เพราะว่า road map หรือการดำเนินการของเอ่อการเข้าเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวอาเซียนของติมอร์เลสเตก็ยังคงมีรายละเอียดอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะและยังดำเนินการอยู่ แต่อีก ยี่สิบ ปีมันน่าจะมีแล้วล่ะ
เออมันก็เป็นตามขั้นตอนนะใช่
อ่า นะครับ
ใช่ครับผม
เป็น road map แต่อย่างน้อยเราก็เหมือนมีติมอร์เข้ามา
อืม
integrate ในทุกการประชุมเพื่อเหมือนเป็นการเตรียมตัวอันนี้ก็เหมือนกันในเมื่อวิสัยทัศน์เรามองไปอีกยี่สิบปีข้างหน้าว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยด้วยด้วยความที่เขาก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราเราก็เหมือนจะค่อยๆแนะนำเขาเข้ามาในกระบวนการนี้ด้วยประมาณนั้นค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ให้เขารับรู้รับทราบนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในฐานะผู้สังเกตการณ์เนี่ย
ใช่ ใช
เราก็ไม่ได้พูดง่ายๆคือติมอร์เลสเต้ไม่มี
่
เอ่อ สิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจ
ใช่
นะ
ใช่
เป็น
ครับ
ครับ
ช่วงทำความคุ้นเคยมากกว่าค่ะ
ครับผม งั้น consensus หรือฉันทามติใดๆเนี่ยก็เกิดขึ้นในหมู่ประเทศ
ใช่
ประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะใช่
สมาชิกอาเซียนปัจจุบัน สิบประเทศ
ใช่
ใช่ครับผมแต่
นะครับ
อ่า คณะผู้แทนจากติมอร์ก็ได้กล่าวเสริมมานะครับ
อืม
เอ่อ เพราะว่าทุกครั้งเวลาการประชุมจบลงก็จะมีการกล่าวจากติมอร์เลสเตนะครับ
อืม
ครั้งนี้ก็ติมอร์ก็ได้กล่าวว่าเหมือนติมอร์ได้เรียนรู้ทุกๆครั้งที่ได้เข้ามาประชุมกับประเทศอาเซียนครับ
อืม อืม
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วบรรยากาศโดยรวมมีอะไรอีกที่อยากจะเกริ่น
ใช่ครับก็จริงๆจะบอกว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับ
อืม การจัดงาน
ไทยไม่ได้ เอ่อ เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมครั้งนี้เพียงครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
โอ้
ครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อปีคศสองพันยี่สิบสองนะครับ เมื่อปีสองพัน
โอเค สองปีมาแล้ว
เมื่อสองปีที่แล้ว
ใช่
อืม
ประมาณ
ใช่ครับจัดที่กรุงเทพ
ครั้งที่
เป็นการจัดการประชุม เอช แอล ที เอฟ เอ่อ เอ ซี วี ครั้งที่สอง
สอง
อ๋อ
ครับผมครั้งที่สอง
ค่ะ
โอ้
นะครับ
ก็ชิงจัด
ทิ้งช่วงมานาน
ครั้งแรกๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทิ้งช่วงมาจนถึงครั้งที่
อืม
สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ เอ่อ เราก็เห็นว่าเมื่อครั้งที่เราจัดที่กรุงเทพอะครับครั้งนี้
อืม
เอ่อ ควรอาจจะหาสถานที่ใหม่เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมหรือประชาสัมพันธ์
อืม ครับ
อ่า การท่องเที่ยวไทย แล้วก็เอ่อ
อืม
มุมมองต่างๆที่ชาวต่างชาติให้มามองเห็นเมืองไทยนะครับ เราก็เลยจัดในจังหวัดที่ติดทะเลครับผม ก็คือเป็นจังหวัดชลบุรีที่พัทยานั่นเองครับ
อืมพัทยา ชลบุรี ครับโรงแรมเคปดารารีสอร์ท
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ค่ะคือเหมือนค่ะ
นะครับก็บอกสถานที่ได้นะ
ใช่ครับ
ใช่
เห็นน้องถามก่อนที่เข้ารายการเนี่ยว่าบอกชื่อโรงแรมได้ไหมได้ เราก็ไปจัดโรงแรมนะ
ใช่
ใช
เพื่อให้มันสะดวกต่อผู้ที่มาเข้าร่วมนะ
่
จะได้
ใช่
ใช่
มี hospitality
ครับผม
ใช่ค่ะ
ที่เอ่อ เป็นที่ประทับใจ
ที่ที่เป็นที่ประทับใจใช่เพราะว่าครั้งแรกเราจัดกันที่กรุงเทพใช่ไหมคะเหมือนครั้งนี้แนวคิดก็เป็นเหมือนเรากำลังมองอีกมุมหนึ่งว่าเรากำลังสามารถช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบนอกกรุงเทพในที่ไหนได้บ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วจริงๆแล้วคือค่อนข้างจะประหลาดใจเหมือนกันแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวบางส่วนอย่างคนที่เข้าประชุมอย่างเงี้ยค่ะที่เขาก็เดินมาคุยกันแล้วก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขามาพัทยาอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่า ครับ อืม อืม ครับ ครับ ฮะ
ใช่ครับผม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วมัน
ในหมู่ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือเลยมองว่ามันเหมือนเป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไปอีกช่องทางหนึ่งว่าเราไม่ได้แค่พาเขามากรุงเทพเท่านั้นนะ
อืม
แต่ว่าเรามีการพาเขาไปพัทยาแล้วระหว่างการประชุมช่วงที่มันมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการ
อืม ครับ
endorse local economy ไปอีกทางหนึ่ง เพราะว่าเขาก็ไปตามชายหาดไปคุยกับคนทั่วไปคนขาย
อืม ครับ
ซื้อของใช่ครับผม
ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่ง
ทำไมเขาไม่เคยมาเนาะ เราก็
ใช
ใช่ครับ
คิดว่าพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ
่ ใช่มินก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
ช่วงนั้นที่จัดคือวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมษายน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ ก็ปลายเดือนที่แล้ว มัน เป็นช่วงที่มีทหารสหรัฐมา
อ๋อใช่ใช่ใช่
<chuckles> เป็นช่วงช่วงไล่เลี่ย
ช่วงเดียวกันหรือเปล่า
ช่วงช่วง
กันครับ
อ๋อเหรอเหรอเห็นไหมเห็นไหมไปประชุมหรือว่าไม่ค่อยเห็น
ไล่เลี่ยกันค่ะ อยู่ห้องประชุมไง
อ๋อแหม
ใช่ครับ
ไม่จริงอะถ้าบอกว่าผู้เข้าร่วมกับประชุมได้ไปข้างนอก
<laughs>
ตอนเย็นนะครับตอน
หนูก็ต้องมีโอกาส
ตอน
เย็น
บ้าง
เย็นค่ะเราเราเหมือน facilitate ให้
อืม
ใช่ครับ
เขาก่อนแล้วเราค่อยไป
แต่ช่วงนี้น่าจะคลึกครื้นพอสมควรเพราะว่าก็เพิ่งผ่านวันไหลมาแล้วก็มีเทศกาลประจำปีเนาะสงกรานต์ของเราแล้วก็พัทยาเนี่ยมีกิจกรรมต่อเนื่องทั้งปีนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
พี่
ครับ
ค่ะ
ก็ไปบ่อย แต่ว่าไม่อยากบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกอากาศคุณพ่อคุณแม่แอบรู้ว่า
ใช่ ไม่เป็นไร พัทยาพัทยาแค่พัทยาพอ
แอบไปมี property อะไรอยู่แถวนั้น
ใช่ครับเพราะว่า
เดี๋ยวครอบครัวจะตกใจ
ในช่วงเดียวกันโรงแรมข้างๆครับก็เต็มหลายโรงแรมเช่นกันครับก็
ครับ อืมไปเดินสำรวจโรงแรม ต่างๆมาตกลงได้ไปจัดประชุมไหมเนี่ย
<laughs> จัดประชุมครับจัดประชุมครับ
ก่อนก่อนจัดไงคะก่อนจัดไป
ใช่
อ่า
สำรวจโรงแรม
ครับมันก็จะมีกระบวนการการเตรียมการก่อนการจัดประชุมครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ายิ่งมีนักท่องเที่ยวเยอะนะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่รักประเทศไทยรัก รอยยิ้มของคนไทยนะฮะแล้วก็หลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีของประเทศไทยเขาก็จะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นเหมือนทูตประเทศไทยไปในตัวในการที่จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์แล้วก็ การท่องเที่ยวของประเทศไทยต่อไปด้วยนะปากต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่
ปากเนี่ยดีที่สุดเลยจริงๆแล้วถ้าเราไปป่าวร้องว่าเราดีอย่างงู้นอย่างนี้คนไทยกันเองบางทีอาจจะไม่
ใช่
strong อาจจะไม่ใช่
ใช่ใช่
soft power ของจริงนะ soft power ของจริงต้องมาจากการที่ คนอื่นที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยเขาเชื่อมั่นในประเทศไทยนะ
ใช่เขารู้สึกไปกับเราเนาะ
อ่าและสิ่งเหล่านี้มันส่งต่อไปนะทั่วโลกเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ดีมากนะฮะ แล้วก็ไปจัดที่โรงแรมอยู่สามวัน
โอ้
แต่เห็นกองปิดไปทั้งอาทิตย์เลยนะ
สี่วสี่วันเลยครับผม
โอ้ เหมือน ระยะเวลาประชุมสี่วันนะคะ
ใช่ครับ
อ่
ระยะ
ใช่
า
ประชุมสี่
ค่ะ
วันครับ แล้วก็ ก็จะมีการเตรียมการก่อน ดูความเรียบร้อยของสถานที่ก่อน หนึ่งวันนะครับ
อืม
ซึ่งการประชุมในครั้งเนี้ยครับ <chuckles> มี
ของฝากอ่ะ <laughs> ล้อเล่น
เอาไม่ได้ให้เหรอ
ได้ครับ
เออ
<chuckles> มี มี มี
<laughs> ล้อเล่น
<chuckles> มีน้ำใจให้ครับ <chuckles> ใช่ครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะครับ
ล้อเล่นล้อเล่น ครับ
ก็จะเห็นว่า เอ่อ ค่อนข้างยาวนานนิดนึงครับ กว่าการประชุมครั้งก่อนๆ เพราะว่าประกอบด้วยการประชุมถึง สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นการประชุมต่อเนื่องนะครับมีการประชุมหารือเกี่ยวกับร่างเอกสารนะครับ
ครับ
หรือว่า drafting session นะครับในการ
ครับ
เอ่อ หารือเกี่ยวกับร่างวิสัยทัศน์ เอ่อ ร่างเอกสารประกอบนะครับ หรือว่าร่างแผนยุทธศาสตร์ดีกว่าครับของเสาการเมือง
อืม อ่า
เอ พี เอส ซี นะครับ แล้วก็
อ๋อเฉพาะ เอ พี เอส ซี
ใช่ครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าเป็นส่วนของ
ผม
เอ อี ซี หรือ เอ เอสซี
เอ ซีซี
ซีอีกสองเสาเนี่ย ก็จะเป็นหน้าที่ของทางแต่ละเสาไปดูแล
ใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่
ทีนี้เอ
ครับ
พี เอส ซี มันเป็นส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเป็น
ใช่
ใช่ครับ
หน่วยงานหลักหน่วยงานนำ
ใช่ครับ
ก็เราเจรจาเรื่องนี้
ใช่ครับ
นะฮะในกรอบนี้
ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการประชุมหารือแบบเต็มคณะนะครับก็คือ
ครับผม อืม
เอ่อ ผู้แทนระดับสูงที่ทำหน้าที่หารือเกี่ยวกับ เอ่อ แผน ยุทธศาสตร์ของ เอ พี เอส ซี นะครับก็จะมาร่วมหารือกับผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ อืม
นะครับ ก็คือเต็มคณะนะครับสำหรับของ เอช แอล ที เอฟ เอ ซี วี อย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่ไฮไลท์มากกว่านั้นนะครับ ก็คือการประชุมรูปแบบสุดท้ายนะครับ
อืม
ก็คือเอ่อเรียกว่าการประชุมหารือระหว่างเสานะครับ หรือว่า Interface Session ของ เอช แอล ที เอฟ เอ ซี วี ซึ่งเป็นเหมือนผู้แทนของเสาการเมืองนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีกับประธาน เอช แอล ที เอฟ อี ไอ นะครับซึ่งเป็นผู้แทนของเสาเศรษฐกิจนะครับ
อืม
แล้วก็
ตัวย่อนี่บอกหน่อยแปลว่าอะไร เอ ซี วี คือ ASEAN Community Vision
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ค่ะ
และอี
ครับ
ไอ คือ
อีไอ ย่อมาจาก Economic Integration ครับผม
โอเคก็คือเสาเศรษฐกิจ
ใช่
ใช่ครับ
นะเราก็เรียก เอช แอล ที เอฟ เหมือนกันคือ High Level Task Force
ใช่ ครับ ใช่ครับของเสาเศรษฐกิจตั้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เป็น เอช แอล ทีเอฟ มานะครับ แล้วก็เป็นเสากะเอ่อเสาสังคมและวัฒนธรรมนะครับ
แล้วก็
อันนี้จะเป็นชื่อยาวนิดนึงนะครับ ก็คือเอ่อได้จัดตั้งเป็น
อ่า
Ad hoc Working Group on the Development of เอ เอส ซี ซี Post twenty twenty-five Strategic Plan นะครับ
ไปบอกเขาย่อหน่อย
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> นี่เขาย่อมาให้แล้วค่ะ
หรือว่าเรา
ฮะ
ใช่ หรือว่าเราเรียกเป็น
<laughs>
เอ เอส ซี ซี Ad hoc Working Group ก็ได้ครับ
เออ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับผม
เรียกเป็น เอ เอส ซี ซี ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ เอเอส
อื ม
ซี ซี Ad hoc Working Group ก็คณะทำงานเอ่อเฉพาะกิจเนี่ยครับ ก็จะเป็นเอ่อผู้ที่เอ่อจัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์ของเสาสังคมและวัฒนธรรมนะครับ
ครับ แล้วมันมีอีก strategic plan หนึ่ง
ใช่ครับ นอกจากนั้นที่ได้กล่าวไปครั้งที่แล้วว่ายังมีความสำคัญมากๆนะครับในในอาเซียน
เรื่อง อืม ครับ
อืม
community โดยรวมนะครับ ก็คือเรื่อง connectivity นะครับ
อืม
ก็คือเอ่อจะมีการเชิญประธานของเอ่ออาเซียน connectivity เอ่อ
Coordinating
Coordinating Committee มา
Coordinating
Committee
ด้วยนะครับ หรือว่า
ใช่ค่ะ A triple C
A triple
เอ ทริปเปิลซี นะ ครับ
A C C C นะ C สามตัว
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็น triple C
โอเค
หรือว่าเป็นอีกหมวกหนึ่ง
ช่วยได้เพราะว่าเคยอยู่ เคยทำ เคยนะใกล้ชิดกับเรื่องนี้มาก่อนเรื่อง ASEAN Connectivity เลย
ใช่ครับ
พอจะเดาออก
ใช่ครับ เป็นหมวกหนึ่งของเอ่อเอกอัครราชทูตประจำอาเซียนของของประเทศ
อ่ะ
แทนถาวรใช่ค่ะ
สมาชิกอาเซียนใช่
เป็นซี พีอาร์
เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวร
ใช่ครับ
ประจำอาเซียน ซึ่งเขาก็มีกลุ่มของเขานะ
ใช่ครับ
สิบ ประเทศที่เรียกว่า ซี พีอาร์
ซี พีอาร์
ซี พีอาร์
Committee of Permanent Representatives
ใช่ Permanent Representative ใช่ค่ะ
นะซึ่งมีหมวกหนึ่งที่เรียกว่า เอ ทริปเปิล ซี ที่ว่า
ใช่ครับ แล้วก็ครั้งนี้ประธานของ
ใช่
เอ ทริปเปิล ซี ก็มานะครับผม
ก็คือลาว
ใช่
ใช่ครับผม
ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นประธานของทั้ง สาม เสาที่ดูแลการจัดทำ strategic plans รวมทั้งประธานของ เอ ทริปเปิล ซี ซึ่งดู strategic plan เรื่องความเชื่อมโยงระหว่างกันในอาเซียน
ความเชื่อมโยงค่ะใช่
ใช่ครับ
สี่ คนนี้มาคุยร่วมกันกับ เอช แอล ที เอฟ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะจริงๆต้องบอกว่าคือปกติแล้วเราจะมีเป็นเหมือน
อือฮึ
drafting session ใช่ไหมคะแล้วก็มีเป็น
ครับ
plenary อย่างที่อาจได้บอกไป แต่คือครั้งนี้ค่อนข้างจะมีความพิเศษนิดนึง ก็คือเรามีการ interface ระหว่างเสาต่างๆ เหมือนกับว่าเรามา keep up กันละกัน ว่าความคืบหน้าของแต่ละเสาตอนนี้ค่ะไปถึงไหน
อืม
ทางฝ่ายเอ่อ เอช แอล ที เอฟ อี ไอ เอ่อเรื่องเสาเศรษฐกิจไปถึงไหนแล้วบ้าง เสาสังคมไปถึงไหนแล้วบ้าง ในภาพรวมด้าน connectivity ไปถึงไหน เพื่อที่ว่าเหมือนเราจะ keep up กันละกัน เพื่อเพราะว่าทั้งหมดแล้วองค์รวมเนี่ยพอเรามอง vision ไปข้างหน้าอีก ยี่สิบ ปี มันไม่ใช่แค่เสาการเมืองเนอะที่เราต้องมองไปข้างหน้า
อืม
แต่ว่าทุกเสาเนี่ยเราก็ต้องมองไปข้างหน้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเพื่อให้องค์ประกอบทั้งหมดมันรวมออกมาเป็นอาเซียนนะคะ แล้วก็เหมือนมา
ครับ
keep up กันละกันว่าเออแต่ละเสาถึงไหนเราสามารถให้ recommendation แต่กันละกันยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งก็ถามว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ใช่ ใช่ไหมที่จัด interface แบบนี้หรือว่าเคยจัดมาก่อน
เป็นครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่
อ่
ครับผม
สองค่ะ
าโอ
ใช่ครับ
ใช่
เค ก็คือพิเศษแต่ว่าไม่ได้ครั้งแรก
ใช่พิเศษไม่ใส่ไข่
ใช่ครับ เพราะว่าครั้ง ครั้งแรกที่จัด เอ่อ ครั้งแรกที่มีการ interface นะครับ อยู่ในช่วง เอ่อ ก่อนที่จะเริ่มมีการจัดทำแผน เอ่อ ยุทธศาสตร์นะครับ ก็เลยแต่ละเสาอาจจะไม่มีอะไรที่จะมา
อืม
เอ่อ อัปเดตของแต่ละเสามากนักนะครับเพียงแค่ทำความตกลงเข้าใจให้ตรงกันว่าจะใช้เป็นรูปแบบนี้ในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของแต่ละเสาครับแต่พอเริ่มมีการจัดทำของแต่ละเสาแล้ว
อืมอืม อืม
แต่ละเสาก็มีมีความเห็นมีไอเดียมีอุปสรรคมีความท้าทายมาเล่าให้ฟังครับผม
มีความคืบหน้าต่างๆมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดไหม
เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมด้วยนิดหน่อยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้เบรกแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวกลับมาช่วงที่สอง คิดว่ามียังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของบรรยากาศก็ดีหรือผลของการหารือกันก็ดีที่แบ่งเป็นสามช่วงที่ว่านะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วง เอ่อ ที่สองของรายการสักครู่ครับผม
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุสรานรมกันนะครับ วิทยุสรานรมคืออะไร วิทยุสรานรมเป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube สรานรม เรดิโอ ด้วยนะครับ วิทยุสรานรม วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับช่วงที่สองของรายการกับน้องมินนี่กับน้องอัดนะครับวันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม เอช แอล ที เอฟ สั้นๆแล้วกัน เอช แอล ที เอฟ ที่พัทยาชลบุรีนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เราเป็นเจ้าภาพจัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมษายนนะฮะซึ่งกินเวลาหลายวันพอสมควรเพราะว่ามันมีหลายเรื่องจากที่เล่าไปแล้วว่าแบ่งเป็นสามรูปแบบของการประชุมนะทีนี้ให้ลงรายละเอียดเลยดีกว่าว่าแต่ละเรื่องเนี่ยหรือแต่ละเสาเนี่ยมีพัฒนาการอะไรยังไงเพราะเมื่อกี้บอกว่ามีการพบกันและคุยกันแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ย
ใช่
คืบหน้าไปถึงไหนมีอุปสรรคอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็
อืม
อ่า เริ่มด้วยรูปแบบแรกนะครับก็เป็นการหารือร่างเอกสารนะครับ
ครับ
หรือว่าเป็น drafting session นะครับโดย
อืม
เอ่อ คณะผู้แทนระดับสูงนะครับ ก็คือจริงๆการ drafting session ในครั้งนี้ครับ เป็น เอ่อ การ drafting ต่อ ต่อเนื่องมาจาก เอ่อ ครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็มี
ครับ
online session เพิ่มขึ้นมาด้วยระหว่างการประชุมครั้งที่
ก็ดีเพราะไม่งั้นมันไม่เสร็จเนาะอืมอืม
สิบสามและสิบสี่ ใช่ครับเพราะว่ารายละเอียดในร่างเอกสารนี่ครับ มีเยอะมากเลยครับมีหลายร้อยข้อใช่ครับก็เลย
ครับ อืมอืม
แต่ในครั้งนี้นะครับ เราก็ อ่า มีความสำเร็จมาก้าวหนึ่งแล้วครับ เพราะว่าอาจจะด้วยบรรยากาศของพัทยานะครับที่
อ่า
เอ่อ อาจจะไม่เครียดมากนะครับทำให้เราสามารถจบ
ครับ
เอ่อ การร่างในครั้งแรกได้นะครับ เป็น first reading
อืม
ทำให้เสร็จสิ้นได้นะครับ ซึ่งพอ first reading ของ เอ พี เอส ซี Strategic Plan เสร็จแล้วนะครับ เอ่อ ก็จะมีการให้สำนักเลขาธิการอาเซียนนะครับ เอ่อเปลี่ยนเป็นรูปแบบนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้จะเป็นรูปแบบตาราง เอ่อ อาจจะ
อืมให้ดู
คล้ายๆอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ เป็นรูปแบบตาราง แล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบที่เป็นเหมือน
คร่าว
text เอ่อ ธรรมดาทั่วไปให้คล้ายๆกับ
ๆเป็นเอกสารจริงๆ
แผนแผนงาน blueprint ของเอ
อืม
พี เอส ซี ฉบับปัจจุบัน ใช่ครับ แล้วก็พอสำนักเลขาธิการอาเซียนเปลี่ยนรูปแบบแล้วครับ ก็จะหารือเริ่มหารือต่อในครั้งที่สองต่อไปครับ
อืม
ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ
หมายถึง second reading เนาะ
ใช่ครับอาจจะใช้เวลาประมาณ
ใช่
อ่า สองสัปดาห์นะครับ แล้วก็ อ่า สำนักเลขาธิการอาเซียนก็จะเวียนร่างให้ประเทศสมาชิกให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับ ก็
แล้วก็เอาไปคุยกันต่อในการประชุมครั้งต่อไปถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเค
ครับ ส่วนในการหารือในช่วง interface session นะครับก็คือ
อืม
เอ่อ ในช่วง interface เนี่ยครับ ก็เพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยครับเอ่อมันจะมีของแต่ละเสาใช่ไหมครับ
ครับ
พอเสาการเมืองเนี่ยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนรูปแบบจากตารางไปเป็นรูปแบบ
อืม
text รูปแบบข้อความเนี่ยครับ เราก็จะต้องแจ้งเสาอื่นๆให้รับทราบด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ใช้โอกาสเนี่ยครับในการแจ้งของเสาเศรษฐกิจ
อืม
เสาสังคมและวัฒนธรรม แล้วก็ เอ่อ ด้าน เอ่อ ความเชื่อมโยงนะครับให้จัดทำรูปแบบแผนยุทธศาสตร์ให้เป็นไปตาม
ครับ
เอ่อ รูปแบบนี้ แล้วก็สอดคล้องกันนะครับ เพื่อที่จะให้มี
หมายถึงให้เป็น text ให้เหมือนกันหมด
ใช่ครับเพราะว่าบางเสาก็เป็น
โอเค
text บางเสาก็เป็นตารางอยู่ครับ เราก็ใช้โอกาสนี้ในการแจ้งเขาไปนะครับ แล้วก็
ซึ่งเขาโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเราในฐานะ
เออ
เอ่อ ประชาคมอาเซียนเราต้องมีเอกสารที่เป็นไปรูปแบบเดียวกัน
โอเค
ใช่ครับ แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลานะครับเราก็ได้มีการแจ้งแต่ละเสาว่าของแต่ละเสาก็จะมีแผนงานของ
อืม
ของตัวเองนะครับว่าจะมี
อืม
เอ่อ มีการทำให้จบ first reading second reading เมื่อไหร่บ้างนะครับ แล้วก็อัปเดตว่าตอนนี้กระบวนการไปถึงไหนแล้วนะครับ เช่นเสาเศรษฐกิจก็มีการเริ่มเจรจาร่างแรกแล้วเหมือนกันนะครับ
อืม
เสาสังคมก็เหมือนกันนะครับ
อืม
ตอนนี้ที่อาจจะเรียกได้ว่ายังช้าอยู่นิดนึงก็อาจจะเป็นด้านความเชื่อมโยงนะครับ
นั่นน่ะสิ
ใช่ครับ แต่แต่
ต้อง catch up ต้องทำให้เสร็จเพราะว่าเป้าหมายก็คือปีหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
ซึ่ง วิสัยทัศน์ฉบับปัจจุบันหมดอายุ
ใช่หมดอายุพอดีใช่
แน่ๆนะเราจะมาลากยาวไม่ได้ถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามเสาหรือเรื่องของความเชื่อมโยงระหว่างกันในอาเซียนทั้งสี่ plans เนี่ยต้องสำเร็จภายในปีหน้า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับซึ่ง
โอเค
เอ่อ ระหว่างการจัดทำเนี่ยครับ เอ่อ เราก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าได้ ถ้าได้มีการ เอ่อ มีการแชร์ของ แผนร่างยุทธศาสตร์ของแต่ละเสาให้ดู
อืม
ร่วมกันก่อนนะครับเราก็เลยอาจจะกำหนดให้แต่ละเสานะครับ
อืม
ส่ง เอ่อ ร่างแรกนะครับ หรือว่า first draft ให้ที่ประชุม
ครับ
เอช แอล ที เอฟ เอ ซี วี ดู เอ่อก่อนประมาณเดือนมิถุนายนนะครับผมเพื่อจะได้เห็นว่าโอเค
อืม อืม
เอ่อ มีรูปแบบเหมือนกันนะ ม
อืมี
เอ่อ รายละเอียดอย่างนู้นอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะให้แต่ละเสา เอ่อ ไปดำเนินการ เอ่อ พัฒนาหรือว่าจัดทำในรายละเอียดต่อไปครับผม
อืม
ใช่ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครั้งที่แล้วที่ผมพูดในเทปที่แล้วเหมือนกันครับว่าจะต้องมีการตัดสินใจอยู่อีกการตัดสินใจหนึ่งก็คือว่าจะมีแผนยุทธศาสตร์ด้านการ
ครับ
เอ่อ เสริมสร้างความแข็งแกร่ง เอ่อ เชิงสถาบันของอาเซียนด้วยหรือไม่ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งในชั้นนี้นะครับ เอ่อ ที่ประชุมก็ยังไม่ได้มีข้อตัดสินใจที่ชัดเจนนักนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราก็ต้องรับฟังความเห็นของเสาอื่นเช่นกันนะครับ ซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการหารือกับเสาอื่นเช่นกันนะครับ ว่าจะจัดทำแผนยุทธศาสตร์เนี่ยครับไปในทิศทางไหน
อืม
นะครับ แต่โดยส่วนมากเนี่ยครับก็จะเห็นว่า เอ่อ จะเป็น เอ่อ อาจจะเหมาะสมมากกว่าถ้าเกิดว่ามีการระบุการแผนการ เอ่อ เสริมสร้างความแข็งแกร่งของสถาบันไว้ในเสาการเมืองและความมั่นคงนะครับ เพราะว่า ผู้ที่ปฏิบัตินะครับ ผู้ที่ดำเนินการเป็น implementing bodies เนี่ยครับ เอ่อ มักจะเป็น เอ่อ ผู้เป็น bodies ที่อยู่ในเสาการเมืองและความมั่นคง
โอเคเอาเอาพอหอมปากหอมคอเพราะว่าถ้าฟังไปเยอะๆเดี๋ยวจะงงมันลงเชิงเทคนิคเกินไปนะฮะแล้วก็คนที่นั่งฟังเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อก็ต้องอาศัยความตั้งใจนิดนึงสมาธิในการทำความเข้าใจว่าเอ๊ะไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยตกลงมันคืออะไรนะเอาง่ายๆก็คืออาจกำลังบอกว่ามันมีประเด็นที่สำคัญมากๆที่อาเซียนร่วมกันสิบประเทศเนี่ยมองว่าจำเป็นจะต้อง
ครับผม ใช่ครับ
address จะ
ใช่
ใช่
ต้อง
ครับ
ค่ะ
แก้ไขทำให้มันดีขึ้นก็คือประสิทธิภาพในการทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขององค์กรของอาเซียน
ใช
ใช่ครับ
นะครับในเชิงของ
่
institutional นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยจะทำยังไงให้มันไปปรากฏอยู่ ในส่วนใดส่วนหนึ่งแหละ
ใช่ครับ
ของไอตัววิสัยทัศน์ฉบับใหม่นะครับก็ให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยมีฉันทามติแล้วล่ะว่าต้องจริงจังกับเรื่องนี้นะจะมาเป็นองค์กรที่ประสิทธิภาพไม่ดีไม่ได้ในโลกที่มันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ถูกไหมฮะแล้วจากที่อ่านเอกสารเนี่ยซึ่งก็อ่านแล้วก็งงเหมือนกันนะมันจะมีเอกสารหลายฉบับมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ซึ่ง่ได้มีการพิจารณาไปแล้วรับรองไปแล้ว
ใช่
มีทั้งเรื่องของ rules and procedure หรือว่ากฎระเบียบต่างๆมีเรื่องของ term of reference นะ
ใช่
อืม
ซึ่งกำหนดว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างในเป็นแนวทางการดำเนินงานแต่สิ่งเหล่านี้เอาให้พวกที่ต้องดำเนินการดูไปแต่ที่สำคัญที่สุดที่จะถามเลยก็คือว่า
ครับ
กระบวนการเหล่านี้ นอกจาก เอช แอล ที เอฟ ดูแลกันแล้วเนี่ย แต่ละประเทศก็ควรจะมีการให้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง stakeholders และภาคส่วนต่างๆได้รับรู้รับทราบและมีความเห็นถูกต้องไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ซึ่งในส่วนของประเทศไทยเรามีแผน ในเรื่องนี้อยู่
ซึ่ง แน่นอนครับ ในส่วนของประเทศไทยเราก็มีแผนจะจัดนะครับ
อ่า
เป็นเหมือนเสวนาสาธารณะนะครับซึ่งเปิดกว้างให้ทุกภาคส่วนเอ่อในประเทศไทยเนี่ยครับ
ครับ อืม
เข้าร่วมแลกเปลี่ยนนะครับ รับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือว่าวิสัยทัศน์ว่าจะมองอาเซียนในอนาคตอีก ยี่สิบ ปีอย่างไรบ้างนะครับผม
โอเคก็อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจถึงสาธารณชนว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะเป็นประเด็นหลักของการต่างประเทศไทยของเรื่องของงานของกรมอาเซียนแต่ว่ากรมอาเซียนจะไม่ได้เป็นแค่กรม ที่ดูแลกรมเดียวมันเป็นเรื่องของทั้งรัฐบาลนะฮะ
ใช่
ใช่
แล้วก็ภาคส่วนต่างๆจริงๆก็ควรจะมีการได้มีความรับรู้รับทราบความตระหนักรับรู้รวมทั้งเรื่องของการ
ครับผม
ขอความคิดเห็นต่างๆนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้คงจะเกิดขึ้น ควบคู่กันไปกับการเจรจาจัดทำแผนต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตาม นะครับ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วมีเรื่องอะไรอีกที่จะเล่าให้ฟังก่อนที่จะหมดเวลา
โหจริงๆแล้วคือ
อืม
ถ้าเกิดฟังจากที่อาจพูดเนอะอย่างที่พี่ออพูดไปคือ
ครับ
detail เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะรายละเอียดมันจะเยอะแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังมองไปข้างหน้าว่าอาเซียนในอีกยี่สิบปีเนี่ยเรากำลังคาดหวังให้คนของอาเซียนเนี่ยได้รับอะไรจากสิ่งที่อยู่ในประชาคมอาเซียนเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรามองลอยๆว่าเราอยากทำเรื่องนี้อยากทำเรื่องนี้อยากทำเรื่องนี้มันเหมือนเป็นการจับทุกอย่างเข้ามารวมกันภายใต้วิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียนนะคะว่าภายใต้ประชาคมสามเสาเนี่ยไม่ว่าจะมองในด้านเชิงสังคมเชิงเศรษฐกิจหรือว่าเชิงการเมืองมองไปด้านไหนเนี่ยคนของอาเซียนจะได้รับประโยชน์เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประกอบในเรื่องเดียวอยู่แล้วทั้งหมดแล้ววิสัยทัศน์ทั้งหมดเนี่ยค่ะมันทำมาเพื่อให้คนของอาเซียนได้รับประโยชน์จากอาเซียนจริงๆ
อืม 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 โอเคก็ให้เป็น people centered people oriented community นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอย่างดีการประชุมครั้งนี้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
การจัดงานอะไรต่าง
ทุกอย่างราบรื่น
ใช่จริงๆต้องบอ
ๆราบ
ครับผม
กว่าออกมาดีค่อนข้างจะ
รื่น
ดีมาก
เอ่อได้รับคำชมอะนะคะ
ยินดีด้วย
ใช่ครับจากประเทศ
ใช่ขอบคุณมาก
นะครับ
สมาชิก
ค่ะใช่
แล้วก็ในแง่ของการ จัดกิจกรรมในระหว่างการ จัดประชุมนะก็ไม่ใช่เรื่องประชุมอย่างเดียวแล้วก็เลี้ยงข้าวเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเวลาที่ให้เขาดู
ใช่
สถานที่ต่างๆท่อง่เที่ยว
ใช
ใช่ครับ
ด้วย
เหมือนการสร้างบรรยากาศก็เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญนะนะคะของการเอ่อมาประชุมอะไรแบบเนี้ยคือต้องบอกว่าบรรยากาศในห้องประชุมบางทีเนี่ยด้วยความที่มัน
อืม
tense เรากำลังพูดถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของประชาคมอาเซียนเองทั้งประเทศสมาชิกอาเซียนเองเพราะฉะนั้นการมีบรรยากาศที่มันเอื้อต่อการเจรจาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญอะไรอย่างนี้
อืม ครับเรื่องของ
ใช่ครับผม
ด้วย
อาเซียนเป็นเรื่องที่เน้น comfort level
ใช่
นะเพื่อ
ใช่
ค่ะ
ให้มีการตัดสินใจร่วมกันได้
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งคู่มากเลยนะครับ
ขอบคุณพี่ออมมากเลย
ได้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
เช่นกันครับผม
ยินดีด้วยแล้วก็ซูเปอร์นะในการทำงานดีมากนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่าน
ะ
ผม
ผู้ชมและผู้ฟังครับที่ติดตามรายการเราคืออาเซียนวันนี้เราคุยกันเรื่องวิสัยทัศน์ฉบับใหม่ซึ่งอยู่ระหว่างการจัดทำยังไงยังดำเนินการต่อแล้วก็ต้องเชิญน้องๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่ามีพัฒนาการอย่างไรสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรขอให้ติดตามชมรายการเราคืออาเซียนต่อไปนะครับวันนี้ผมน้องมินนี่น้องอัดขอลาท่านผู้ชมและผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ